สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องเณรียิปซีพยากรณ์ 3926 ค่ะ คลิปนี้ดูมีอะไรใหม่ๆใช่ไหม <laughs> ค่ะ ก็เป็นพัฒนาการนะ ส่วนตัวคิดเรียกว่าพัฒนาการค่ะ เพราะว่า จากแม่หมอที่อยู่บ้านธรรมดาธรรมดาเนาะ วันหนึ่งเข้าสู่วงการ YouTube แล้วก็เข้าสู่วงการออนไลน์ก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆมากขึ้น ทำให้เราพัฒนาตัวเอง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะได้ทำอะไรใหม่ๆ ก็อัปเดตตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วก็ รู้สึกสนุกค่ะ ก็ต้องขอบคุณแฟนช่อง YouTube เนาะ ที่กดติดตามกันมาเป็นยิ่งเป็นกำลังใจให้แม่หมอแบบ อยากทำคลิปดีๆออกมาเยอะมากๆนะคะ โอเค ก็คลิปนี้นะคะ จะเป็นคำทำนายประจำเดือนพื้นดวงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ เป็นของชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุน ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคมนะคะ หรือว่าผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีเมถุน สามารถดูได้หมดทุกท่านค่ะ โอเค เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิกันเนาะ ชาวราศีมิถุน เดือนกุมภาพันธ์นี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง โอเคค่ะ ขออนุญาตสับไพ่แทนนะคะ ขออนุญาตตั้งไพ่ตาม ความรู้สึกเนาะ จะมีเสียงน้องแมว <laughs> เนื่องจากใกล้เวลาน้องแมวกินข้าว โอเคค่ะ ใบแรกนะคะ King of Swords ค่ะ The Chariot ค่ะ โอเค 10 ไม้เท้าค่ะ Ace of Wands ค่ะ 8 เหรียญค่ะ ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ 6 เหรียญค่ะ แม่หมอจะพยายามให้เห็นไพ่เนาะ พยายามอยากให้เห็นไพ่เพราะไพ่สวยมากเลยอะไพ่สวยไม่เท่าไหร่นะ ความหมายไพ่ก็สวย <laughs> 6 เหรียญนะคะ 10 ดาบค่ะ โอเค 9 ไม้เท้าค่ะ และใบสุดท้าย 7 ดาบค่ะ โอ้โห อยากจะบอกว่า ในเดือนนี้ชาวราศีมิถุนมีเรื่องราวมากมายของคุณหลายๆอย่างเลยนะคะ โอเค อันดับแรกก็คือเดือนนี้ค่ะ จะเป็นเดือนที่ทำงานหนักนะคะ แล้วก็ต้องมีวินัยในการทำงาน มีระบบระเบียบในการทำงานพอสมควร เพราะว่ามันจะมีภาระความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะท่านเจ้าของกิจการนะคะ จะเป็นเดือนที่ท่านต้องประคองธุรกิจ ประคองการเงิน ประคองสองสิ่งพร้อมๆกันน่ะด้วย2มือของท่านนะ แต่ว่าถามว่าสำเร็จไหมก็ตอบว่าสำเร็จผลตอบแทนก็มาเกิน 60% แต่ทีนี้ภาวะความเครียดรู้สึกว่าหลายๆทำมา 2-3 คลิปในวันนี้ทุกคนเริ่มมีภาวะความเครียดอาจจะด้วยจากสภาพของเศรษฐกิจ แล้วก็ด้วย เรื่องของการระบาดของ โควิดนะคะที่มันดูมีแนวโน้มว่ามันจะยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือว่ามันอาจจะยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงต้องอันดับแรกคือต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองก่อนนะเพราะว่าจริงๆชาวราศีมิถุนถ้าดูแล้วนะ ทำงานหนักเราต้องมีวินัยในการทำงานเพิ่มขึ้นแล้วก็บางคนเนี่ยใครที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยต้องประคับประคองธุรกิจประคับประคองทั้งเรื่องการเงินประคับประคองทั้งเรื่องของการดำเนินธุรกิจแล้วก็อาจจะต้องมีเกณฑ์ในการบริหารจัดการซิกแซกเรื่องของการเงินอาจจะต้องมีการยืดระยะเวลาการจ่ายเช็คหรือการรับเช็คอันนี้ต้องดูดีๆเลยมีเรื่องของการซิกแซกเรื่องของการพลิกแพลงอะไรเงี้ยในเรื่องของตัวเงินแต่ว่าไม่ได้โดนโกงหรือว่าไม่ได้อะไรนะคือจะได้เงินเพียงแต่ว่าคุณต้องหมุนและบริหารจัดการการเงินให้ดีอันนี้พูดในแง่ของธุรกิจก่อนนะธุรกิจเจ้าของกิจการทีนี้คนที่ทำงานในลักษณะของ กิจการอันนึงที่จะดีคือเรื่องของหุ้นแปลกมาก <laughs> หรือเพราะว่าช่วงนี้แบบหุ้น OR เปิด <laughs> นะคะก็คือ จะเป็นลักษณะการลงทุนอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของหุ้นอันนี้จะดีแต่ไม่ได้บอกว่าจะดีแบบพุ่งปวดนะเพราะว่ามันมีการพลิกแพลงตลอดเวลาเพียงแต่ว่าคุณอาจจะเป็นช่วงที่มันมีการเทขายดีแล้วได้เงินได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องดูจังหวะดีๆนะคะธุรกิจอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความแบบเป็นศิลปะศิลปินธุรกิจอาชีพที่ทำแบบ คุณทำด้วยตัวคุณเองอ่ะ ใช้ฝีมือใช้ความสามารถของคุณทำด้วยตัวคุณเองอ่ะจะดีอาชีพค้าขายเกี่ยวกับอาหารอาชีพแบบอันนี้ที่เห็นภาพเลยนะแม่ค้าสตรีทฟู้ดทั้งหลาย เดือนนี้ขายดีแต่ย้ำว่า คือย้ำว่าอะไรย้ำว่าขายดีได้เงินเป็นกอบเป็นกำแล้วก็จะเริ่มมีแบบ กิจการเหมือนกับว่าอาชีพมันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ คือเหมือนกับว่ามีคนมีลูกค้าเข้าร้านเยอะขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณก็ต้องดูอย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็อย่าลืมป้องกันเรื่องของโรคระบาดที่เป็นอยู่นะขณะนี้แต่ว่า เดือนนี้จะดีนะคะเดือนนี้จะดีขอแค่มีวินัยและการวางแผนจริงๆประสบการณ์ที่ผ่านมาใน 2-3 เดือนก็ทำให้คุณปรับเปลี่ยนตัวคุณเองได้แล้วก็คุณก็สามารถที่จะพอรู้ได้ว่าต้องทำอะไรทำยังไงช่วงไหนกะเกณฑ์ในเรื่องของปริมาณ ต้นทุนยังไงนะในเดือนนี้ก็จะแบบเริ่มเข้ามือมากขึ้นแล้วก็จะเริ่มบริหารอะไรได้ดีเยอะขึ้น ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบหลังหรือต้องจำเป็นต้องแบบ รักษาเกี่ยวกับข้อกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นให้ระมัดระวังนะคะแล้วก็ใครที่ขับรถใครที่มีรถใครที่มีแบบมีรถขับอันนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งหรือลักษณะของอย่าลืมคาดเบลต์หรืออะไรเงี้ยอาจจะมีลักษณะของการที่แบบว่ามีอาการบาดเจ็บที่หลังหรือที่คออะไรเงี้ย พี่แกร็บพี่วินมอเตอร์ไซค์พี่ฟู้ดแพนด้าหรือผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเครื่องการขับเคลื่อน ระบบเครื่องยนต์ทั้งหลายมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายเลยแล้วแต่นะคะในเดือนนี้ค่ะเงินจะดีนะคะเงินจะดีอาจจะเหมือนกับว่ามีลูกค้าเข้าต่อเนื่องบริหารจัดการดีๆแต่ว่าจะทำงานแบบเงินดีแต่ว่าจะเหนื่อยอาจจะต้องแบกอาจจะต้องยกของอาจจะต้องอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะอันนี้ถือว่าโดยภาพรวมอ่ะถือว่าโอเคเลยนะเพียงแต่ว่าในเดือนนี้ขอให้คุณซิกแซกตามสถานการณ์นิดนึงนั่นหมายความว่า ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าในธุรกิจในชีวิตของคุณหรือว่าอะไร แต่ว่าก็คือบริหารจัดการอะไรให้มันดีอะซิกแซกไปอย่าเพิ่งแบบเครียดมากนัก แล้วก็อย่างที่บอกเตือนเรื่องเกี่ยวกับการรับเช็คการจ่ายเช็คเนอะดูระยะเวลาดูไทม์ไลน์ให้ดี เพื่อให้เงินมันหมุนได้คล่องขึ้นอ่ะอันนี้เป็นพื้นดวงของชาวราศีมิถุนนะคะ แต่โดยภาพรวมการเงินยังไม่เสียถือว่าโอเคอยู่นะ เพียงแต่ว่าคนทำงานประจำพนักงานบริษัทเจ้าของกิจการต้องมีวินัย โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานที่ทำด้วยตัวเองอะค่ะ พวกตอกเหรียญเช่นแบบนักเขียน ศิลปะศิลปิน แม่ค้าขายของแม่ค้าขายอาหารตามสตรีทฟู้ดทั้งหลาย คุณก็ต้องมีวินัย แล้วก็คุณก็ ต้องดูแลบริหารจัดการในตรงนี้ให้ดีแล้วบริหารต้นทุนบริหารเวลาบริหารอะไรให้ดีอ่ะเดี๋ยวมันจะประคองการเงินของคุณไปได้ในเดือนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูย่อยกันเนาะ ชุบเชียว จริงไพ่ชุดนี้เคยใช้เมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้ว7 ปีที่แล้วมั้งคะแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยเนาะกลับมาใช้ยังรู้สึกยังคุ้นเคยแต่เป็นสำรับใหม่นะแต่หมายถึงว่าแบบพลังยัง ไม่ตกเหมือนเดิม <laughs> อ่ะดูการงานนะคะ การงานของชาวราศีมิถุน Hermit ค่ะ โอเค ราชินีไม้เท้าค่ะเนี่ย10 เหรียญค่ะ The World ค่ะ และ The Fool ค่ะ การงานนะยังต้องแบบ งานด้านเกี่ยวกับความรู้วิทยาการ ท่านหมออาจารย์อะไรพวกนี้ยังดำเนินไปอยู่ แล้วก็ช่วงนี้หมออาจจะเดือนนี้หมออาจจะทำงานหนักนิดนึง ก็ใครที่เป็นหมอหรือทำงานด้านเกี่ยวกับสาธารณสุข ในเดือนนี้คุณต้องระมัดระวังเรื่องคนไข้ที่เข้ามา คนที่เข้ามา แล้วก็ป้องกันตัวเองนิดนึง เพราะว่าคุณจะมี The Fool อะ The Fool ที่นี่หมายความว่าอาจจะมีคนที่ไม่ได้บอกความจริง <laughs> นะ หรือว่าคนที่แบบอยู่ในไปมาในพื้นที่สุ่มเสี่ยงแล้วไม่ได้พูดความจริง อันนี้ไพ่ขึ้นเตือนนะคะ ทีนี้คนที่ทำงานด้านเกี่ยวกับ ด้านไหนดีล่ะ <laughs> ไปไม่เป็นต่อเลยอ่ะฉัน โอเค คนที่ทำงานมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายในช่วงนี้อาจจะต้องยัง work from home อยู่นะคะ ก็ให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพตัวเองนิดนึง แล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะกินเยอะ แล้วก็แบบสบายอ่ะ คือเหมือนกับว่าทำงานอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็ระวังน้ำหนักขึ้น ในขณะเดียวกันก็จะเริ่มแบบเหมือนกับหาอะไรทำแก้เหงาแก้เซ็งเนาะ ก็อย่าให้กระทบกับในเรื่องของงาน โดยภาพรวมงานยังดีอยู่ค่ะ ยังโอเคอยู่เนาะ แล้วก็ อาชีพสีเทา อาชีพสีเทา ในเดือนนี้คุณอาจจะมีรายได้ดีเป็นกอบเป็นกำนิดนึง แต่ถ้าได้ตังค์แล้วก็อย่าลืมแบ่งไปทำบุญนะ ทำสาธารณกุศลช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยากนะ แล้วจะเป็นเรื่องที่ดีกับดวงของคุณ โอเคค่ะ การงานมาละการงานอ่ะมาดูการเงิน มาดูการเงินค่ะ7เหรียญอ่ะยังต่อยอดได้ยังมีปลายทางโอ้โห King of Pentacles อันน่ะ Queen of Swords 6ถ้วย4เหรียญโดยภาพรวมการเงินยังดีอยู่ค่ะหมายถึงว่า แล้วเดือนนี้คุณจะมีไอเดียความคิดมุมมองค่อนข้างเคี่ยวต้องพูดแบบนี้ดีกว่า <laughs> เคี่ยวและขี้เหนียวเหมือนกับจะใช้เงินอะไรอ่ะค่อนข้างคิดเยอะแต่ว่าเราก็บางคนอ่ะจะเดือนนี้เงินจะรอดผ่านพ้นจากเงินปันผลเงินคืนเงินที่แบบเหมือนกับได้จากการที่คุณไปลงทุนอะไรไว้แล้วต่อยอดอ่ะจะทำให้คุณแบบรู้สึกโอ้ยเดือนนี้ โล่งมีเงินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกันคนที่แบบยังต้องเหมือนกับใช้จ่ายยังปกติอ่ะคุณจะเริ่มคิดเยอะขึ้นเริ่มเลยซื้ออันนี้ลงทุนไหมอันนี้ใช้จำเป็นไหมอะไรเงี้ยโดยเฉพาะคุณแม่บ้านชาวราศีมิถุนทุกคนจะเริ่มแบบ อันนี้ต้องประหยัดปิดไฟปิดน้ำอะไรเงี้ยอันนี้คุณจะเริ่มบริหารจัดการให้เงินมันอยู่แบบอยู่ได้เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะคล้ายๆกับว่าลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคือครอบครัวลูกหลานบริวารภายใต้ยัง happy ยังอิ่มอยู่อันนี้ต้องบอกว่ายกคุณงามความดีให้สุภาพสตรีคุณแม่บ้านชาวราศีมิถุนเลยที่แบบว่าต้องลุกขึ้นมาบริหารจัดการแล้วคุณก็จะต้องเหนื่อยแต่ว่าสุดท้ายคุณจะจัดการได้แล้วก็เหมือนกับว่าคุณจะเริ่ม manage ค่าใช้จ่ายได้แล้วก็จะควบคุมได้แล้วก็จะเริ่มรู้ว่าโอเค ประหยัดลงนิดเขาเรียกนะประหยัดลงหรือว่าแบบใช้จ่ายน้อยลงแล้วคุณก็จะพบว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะและที่สำคัญคือ จริงๆจะบอกว่าคุณแม่ชาวราศีมิถุนน่ะอาจจะกลับมาทำกับข้าวเองเริ่มเปิด YouTube ดูช่องทำกับข้าวแล้วก็เพื่อเราจะทดหรือว่าคนที่เคยทำอยู่แล้วอาจจะได้กลับมาทำกับข้าวอีกแล้วก็เหมือนกับว่าการทำกับข้าวเองแล้วก็เหมือนกับเปลี่ยนวิธีบริหารการใช้เงินนะคะเหมือนอย่างยกตัวอย่างส่วนตัวเงี้ยเวลาทำกับข้าวนะเพราะต้องเป็นคนทำกับข้าวใช่ป่ะก็บางทีแบบ ทำหม้อหนึ่งที่แบบกินตั้งแต่เช้ายันเย็นได้เลยหรือบางทีทำแกงส้มที่แบบอุ่นไปกินพรุ่งนี้ได้เป็นลักษณะแบบนี้มันจะทำให้ช่วย save ค่าใช้จ่ายแล้วก็ save เวลาแล้วคุณจะสามารถทำงานได้โอเคอันนี้ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้คุณแม่บ้านชาวราศีมิถุนทุกคนค่ะ มีเสียงคุณแม่บ้านไหมช่วยเขียนคอมเมนต์หน่อย <laughs> นะคะโอเค การงานการเงินแล้วนะเรามาดูความรักกันค่ะโดยพื้นฐาน เดี๋ยวความรักนี่ ของชาวราศีมิถุนเดือนกรกฎาเป็นยังไง ต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากกุมภาพันธ์นะคะเป็นเดือนแห่งความรักแม่หมอก็เลยจะทำคลิปดวงความรักประจำเดือนเดี๋ยวหรือว่าอาจจะเดี๋ยวอาจจะทำประจำปีหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูเวลาแล้วก็ขอดูรายละเอียดนิดนึงค่ะแต่ว่าจะเจาะลึกดวงความรักให้ลงให้แล้วก็จะอัพโหลดลง YouTube ให้ในเดือนนี้นะคะเนื่องจากมันเป็น เดือนแห่งความรักก็อยากจะตอบแทนผู้มีความรักทุกท่านแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเพราะฉะนั้นใครที่อยากดูละเอียดละเอียดเจาะลึกกดติดตามไว้ค่ะขายของเลย <laughs> โอเคค่ะดูความรัก9ถ้วยค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ7เหรียญค่ะ6ดาบค่ะ อัศวินถ้วยความรักชาวราศีมิถุนเดือนนี้มีวาไรตี้มากเลยค่ะอันดับที่1นะคือคุณอาจใครโสดอาจจะมีเกณฑ์พบคนถูกใจอาจจะมีแบบความสัมพันธ์ใหม่เข้ามานะคะหรือว่าใครที่กำลังแบบว่าหันซ้ายหันขวาจะไปทางไหนดีอาจจะตัดสินใจคบเลยก็ได้นะคะหรือว่าคนที่กำลังมีความรู้สึกว่า จะลังเลในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์วันนี้คุณอาจจะกระโดดก้าวข้ามเลยนะแล้วก็ เลือกสิ่งที่คุณมีความสุขมากที่สุดซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรก็ต้องแล้วแต่คุณตัดสินใจไม่ได้ตอบว่าจะตกลงอะไรยังไงนะแต่แค่บอกว่าคนที่กำลังลังเลอยู่ระหว่างทางว่าเอ๊ะจะเอายังไงต่อไปอ่ะวันนี้คุณจะไม่แจวเรือคุณจะไม่รอให้แจวเรือถึงฝั่งละจะกระโดดข้ามเลยแล้วก็ตัดสินใจเลือกสิ่งที่มีความสุขมากที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเลือกคือสิ่งที่คุณจะมีความสุขที่สุดก็ happy ending ยังไงก็เอาว่ากันไปตามนั้นใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักซ่อนมือที่3เดือนนี้คุณอาจจะ <laughs> อยู่ๆลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรม หรืออาจจะลุกขึ้นมาแบบเอ้ยนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยไพ่บอกว่าเอาใจเย็นๆลูกใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปอะไรขนาดนั้นนะในจริงๆแล้วคือแบบต้องบอกว่ารอให้ทุกอย่างสถานการณ์มันแบบคลี่คลายหรือแบบว่าสถานการณ์มันสงบลงก่อนแล้วค่อยตัดสินใจดีกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งลุกขึ้นไปไล่เบี้ยว่าจะยังไง1 2 3 4 5มันยังไม่ได้คำตอบหรอกและสุดท้ายหรือว่าถ้ามันได้คำตอบคุณอาจจะไม่ happy เองกับคำตอบที่คุณได้ในเวลานี้เพราะคุณไปกดดันเขาดังนั้นจริงๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะชาวราศีมิถุนความรักหลากหลายมากเลย ใจเย็นใจเย็นอ่ะ การเงินการงานความรักละอ่ะเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเรานะคะชาวราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเราจะผ่านอุปสรรคไปได้ไหมและท่านอยากจะโอบอุ้มหรือว่าอยากจะบอกอะไรเราค่ะ9เหรียญค่ะ Ace of Swords ค่ะ Temperance ค่ะ King of Wands ค่ะ แล้วใบสุดท้าย 2 เหรียญ สิ่งแรกเลยนะคะ คือว่าการเงินคุณยังไม่ติดขัดยังดีอยู่ สิ่งที่ 2 ก็คือว่า ในเรื่องของการที่คุณตัดสินใจอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร หรือจะปรับเปลี่ยนอะไร องค์พระท่านบอกว่าทำเลย ลุยเลยนะคะ ใช้ไอเดียใช้ศักยภาพใช้ความคิดใช้ความสามารถของคุณทำด้วยความสุขและการปรับเปลี่ยนนั้นนะมันจะนำมาซึ่งสิ่งดีงามค่ะ สำหรับคุณแม่เมื่อกี้เราคุยเรื่องคุณแม่บ้านใช่ไหมที่ลุกขึ้นมาดูแลทำกับข้าว หรือว่าลุกขึ้นมา บริหารจัดการการเงินในบ้านอย่างแบบประหยัดหรือว่าลดคอสค่าใช้จ่ายในเดือนนี้ค่ะคุณแม่จะแบบ happy มีความสุขนะคะแล้วก็การลดค่าใช้จ่ายหรือว่าการจัดระเบียบการเงินในบ้านของคุณแม่ประสบความสำเร็จจะทำให้มีช่องทางมีรายได้แล้วมีเงินเก็บค่ะโอเค โดยภาพรวมนะคะก็ไม่ถึงกับว่าแย่หรือไม่ถือกับว่าแบบมีปัญหาอะไรกับชาวราศีมิถุน ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ขอเป็นกำลังใจกับคนที่กำลังปรับเปลี่ยนอะไร เริ่มต้นหรือทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าอยากที่จะมีความคิดที่อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ อันนี้ดีมากนะคะ ตัวไพ่ Temperance ขึ้นมาอยู่กึ่งกลางเนี่ยจะบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ การผสมผสานหรือว่าในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือในเรื่องของความพอดีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในช่วงเดือนนี้ความพอดีเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ความพอดีที่นี้คือความพอดีเรื่องของอารมณ์ การใช้ชีวิตนะเขาเตือนแล้วใช่ไหมเรื่องของการทำงานต้องอยู่ในความพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความพอดีในตรงนี้จะเป็นสิ่งที่บริหารหรือว่าจัดการทุกอย่างในชีวิตของคุณได้ดีพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ตัวไพ่ตรงนี้ขึ้นมาบ่งบอกถึงว่าน้ำไปหาไฟก็แสดงว่าใครที่มีเรื่องทุกข์เดือดร้อนทางใจ หรือว่ามีความกังวลอะไรนะคะในจิตใจบางอย่างมีความไม่สบายอกไม่สบายใจอะไรเงี้ยเดือนนี้คุณอาจจะได้รับคำชี้แนะเดือนนี้อาจจะมีใครสักคนมา ชี้ทางสว่างให้กับคุณหรือเดือนนี้คุณอาจจะได้คำตอบอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าดีขึ้นและสภาพจิตใจของคุณดีขึ้นโอเคค่ะก็โดยภาพรวมชาวราศีมิถุนไม่ถึงว่าแย่เนาะแล้วก็ ถือว่าโอเคด้วยซ้ำนะคิดว่าดีคิดว่าดี <laughs> คิดว่าดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมิถุนค่ะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube กันมานะคะก็ดีใจมากเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นความสุขสังเกตได้จากเสียงก็รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นเริ่มไม่ค่อยเกรงโอเคค่ะก็เดี๋ยวเดือนนี้นะคะเดือนกุมภาเดี๋ยวจะมีคลิปความรักก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะฝากช่อง YouTube เณรียิปซีพยากรณ์ 3926 แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกด Subscribe กดแชร์เป็นวิทยาทานจะขอบพระคุณมากเขียนคอมเมนต์มาด้วยก็จะยิ่งกราบขอบพระคุณเพื่อจะได้รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็ตอนนี้ เปิดให้จองคิวดูดวงได้แล้วค่ะท่านใดสนใจนะคะต้องการสอบถามเขาเรียกว่าอะไรนะต้องการจองคิวดูดวงนะคะสามารถติดต่อได้ทางช่องทางด้านล่างโดยมี ID Line นี้นับแน่นอนแล้วนะคะเพราะว่าเป็น ID Line ที่จริงๆเป็นเบอร์โทรศัพท์คุณแม่ต้องถือแทน นะคะ ก็ใช้ ID Line นี้น้ำ3926 ค่ะ แอดมาได้เลยนะคะ ใครต้องการจองคิวเพจนะคะ ซึ่งสามารถติดตามแม่หมอได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือเพจยิปซีแม่หมอน้ำ9645 นะคะ หรือ Facebook นะคะ แม่หมอน้ำยิปซีพยากรณ์ช่องทางไหนก็ได้ค่ะ สามารถติดต่อกันได้ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ยินดีทำความรู้จักกับทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามโลกใหม่ของคุณ โลกใหม่ของแม่หมอเราหวังว่าจะได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะ และหวังว่าคำทำนายชุดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอส่งกำลังใจให้ชาวราศีมิถุน ขอให้ความพอดีเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้ความตั้งใจดีที่เกิดจากความรัก โดยเฉพาะเป็นกำลังใจกับคุณแม่ชาวราศีมิถุน ที่ลุกขึ้นมาทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อครอบครัวมากขึ้น ก็ขอให้ความรักของคุณแม่นะคะโอบล้อมครอบครัว แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อบ้าน เป็นกำลังใจให้สุภาพบุรุษทุกท่านนะคะ ที่มีคุณแม่แสนดี หรือว่ามี สุภาพสตรีแสนดีชาวราศีมิถุนดูแล ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ค่ะสำคัญสุดอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อเราจะได้ผ่านโควิด -19 ไปด้วยกัน แล้วก็อย่าเครียดทุกปัญหามีทางออกเสมอ ส่งกำลังใจให้ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเณรียิปซีพยากรณ์3926 นะคะ สวัสดีค่ะ